พันธุ์ข้าวถือว่าสำคัญนะคะ ทางสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยบอกว่าไทยเนี่ยขายข้าวพันธุ์เดิมๆชนิดเดิมๆแบบนี้เนี่ยค่ะมากกว่า
ครับ
30 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้มีการพัฒนาพันธุ์ข้าวใหม่ๆ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นโจทย์สำคัญเหมือนกันสำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะต้องมีการพัฒนาพันธุ์ข้าว แล้วก็ให้ก้าวไปทันกับประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะประเทศเวียดนามที่เป็นคู่แข่งสำคัญนะคะ ซึ่งปัญหาคุณภาพข้าวไทยขณะนี้มีการวิเคราะห์จากนักวิชาการนะคะ ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะมาจากปัญหาขาดแคลนงบประมาณในการวิจัย ซึ่งไทยอยู่ในเกณฑ์ต่ำเมื่อเทียบกับประเทศคู่แข่งค่ะ ขณะที่การพัฒนาพันธุ์ข้าวให้ตอบสนองความต้องการของตลาดก็ทำได้ช้าด้วยค่ะ ข้าวพันธุ์กข97 หรือว่าข้าวเจ้าหอมรังสิตนี่เป็นหนึ่งในข้าวสายพันธุ์ใหม่ที่เพิ่งได้รับการรับรองจากกรมการข้าวเมื่อปีที่แล้วนะคะ ข้าวพันธุ์นี้เป็นผลมาจากการพัฒนาจากศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานี และเมื่อครบอายุเก็บเกี่ยวข้าวก็จะถูกนำมาตรวจสอบคุณภาพอีกครั้ง ก่อนจะนำไปกระจายที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว แล้วก็นำไปเป็นเมล็ดพันธุ์และแจกจ่ายให้กับเกษตรกร คาดว่าจะเป็นกลางปีหน้า เป็นข้าวหอมไทยอายุการเก็บเกี่ยวค่ะ 111 ถึง 114 วัน ผลผลิตสูง 767 กิโลกรัมต่อไร่ ข้าวสุกนุ่มค่อนข้างเหนียว มีกลิ่นหอมเล็กน้อยนะคะพอพูดแบบนี้ก็นึกภาพตาม อยากจะลองชิมแล้วนะคะ
ครับ
ทางด้านของผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานีก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ มีการพัฒนาพันธุ์ข้าวสายพันธุ์ใหม่ต่อเนื่อง แต่ยอมรับ ช้า เพราะกว่าจะพัฒนาพันธุ์ข้าวได้ในแต่ละสายพันธุ์เนี่ยค่ะ ต้องใช้เวลาอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 8 ปีต่อ 1 สายพันธุ์ ซึ่งไทยมีพันธุ์ข้าวกว่า 100 สายพันธุ์มาจาก 24,000 เชื้อพันธุ์ แต่จากการนำมาต่อยอดพัฒนาเพื่อให้เกิดพันธุ์ใหม่ก็ต้องใช้งบประมาณ ใช้เครื่องมือในการพัฒนาที่มีความทันสมัย ซึ่งเนี่ยค่ะไทยยังขาดอยู่ค่ะ
อย่างการผสมเกสรนะเราก็ยังใช้มือใช้คนอยู่ใช่ไหม ต่างประเทศเขาใช้เครื่องพวกเครื่องดูด ละอองเกสรตัวผู้ออกไปอ่ะคือ เราจะผสมพันธุ์ เนี่ยนะสมมติว่าเอาพันธุ์พ่อพันธุ์แม่มาเนี่ย ถ้าเราเอาตัวนี้เป็นแม่เราก็ต้องเอาเกสรตัวผู้ออกแล้วเอาตัวผู้ที่อื่นมาใส่อย่างเงี้ยเราก็ยังใช้คนอยู่เนาะซึ่งต้องใช้ความรู้ความชำนาญ
อ๋อมันก็คือแบบเทียบกับคนอื่นอะเรายังช้ามันทำให้การกระบวนการพัฒนาพันธุ์มันก็ช้าด้วยหนึ่งมีปัญหาเรื่องเครื่องมือ
สายตา ใช่ครับ เครื่องไม้เครื่องมือ
ค่ะงบประมาณล่ะคะ เพียงพอไหม
ถามว่าเพียงพอไหมมันก็ไม่เพียงพอหรอก
นอกจากการพัฒนาพันธุ์โดยกรมการข้าวแล้วนะคะ ยังมีสถาบันการศึกษาที่มีการพัฒนาพันธุ์ข้าวใหม่ๆ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ข้าวเจ้าพันธุ์หอมวารินค่ะ อย่างแปลงนี้ค่ะ ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะเขาบอกว่าสามารถให้ผลผลิตถึง 1,000 กิโลกรัมต่อไร่ค่อนข้างที่จะเยอะมากกว่าเมื่อสักครู่ที่รายงานไปเป็นมากกว่าข้าวเจ้าหอมมะลินะคะ
ครับ
อาจารย์ประจำภาควิชาพืชไร่คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีซึ่งเป็นหัวหน้าโครงการวิจัยข้าวหอมวารินระบุนะคะว่ากว่าจะพัฒนาได้ต้องใช้เวลาและก็งบประมาณค่ะซึ่งก็ต้องขอการสนับสนุนจากหน่วยงานอื่นๆแต่เมื่อพัฒนาพันธุ์ข้าวใหม่แต่ก็ไม่ได้รับความนิยมจากเกษตรกรเพราะอะไรเพราะว่าเกษตรกรปลูกไปแล้วโรงสีเขาไม่รับซื้อค่ะ
อืม อา
เพราะส่วนใหญ่เนี่ยโรงสีจะรับซื้ออยู่ 2,000 ก็คือขาวดอกมะลิ 105 กับกข15 เพราะมันเป็นพวกนี้มันเป็น คือโรงสีรับซื้อแค่ข้าวพรีเมียม แต่ของพันธุ์ของเราเนี่ยเป็นพันธุ์ทางเลือก พันธุ์ทางเลือกก็คือว่าสามารถที่จะรองรับสภาพวิกฤตในสภาพวิกฤตในตอนนี้ก็คือทนแล้งทนน้ำท่วมฉับพลัน แล้วก็ต้านทานโรคต้านทานแมลงที่เป็นศัตรูสำคัญของข้าว แต่ผลผลิตเราได้สูงกว่าขาวดอกมะลิไหมแน่นอนเราได้ขาวสูงกว่า เพราะฉะนั้นพันธุ์ของเราจึงเป็นพันธุ์ทางเลือกให้กับเกษตรกรที่มองไปสำหรับอยู่เพื่อความพอเพียงทางด้านอาหาร แล้วก็มีเหลือที่จะไปขายในอนาคต
ส่วนทางด้านของนักวิชาการอาวุโสสถาบันคลังสมองของชาติก็บอกนะคะว่ารัฐเนี่ยควรจะให้ความสำคัญกับการทุ่มงบในการวิจัยพัฒนาพันธุ์ข้าวให้มากกว่านี้เพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันข้าวไทยซึ่งงบวิจัยของไทยอยู่ในระดับที่ต่ำมากค่ะ
วันนี้เองเนี่ยเราก็จะตามเวียดนามไม่ทันอยู่แล้วในเชิงของงานวิจัยต่างๆที่เราทำมาเพราะว่า เงินวิจัยของกรมการข้าวก็อยู่ประมาณสัก200ล้านบาทเท่านั้นเองทำไมเราไม่พยายามที่จะให้ balance ในส่วนนี้คือเอาเงินที่จะมาแจกเนี่ยนะที่ไม่มีเงื่อนไขเนี่ยให้ไปทำในเรื่องของการลงทุน ในส่วนของงานวิจัยให้เพิ่มมากขึ้น
มีข้อมูลจากศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่ระบุนะคะว่าความสามารถในการแข่งขันข้าวของไทยที่ลดลงส่วนหนึ่งมาจากต้นทุนการผลิตของไทยที่สูงขึ้นเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านโดยในปี 2565 ค่ะชาวนาไทยเนี่ยมีต้นทุนการผลิตไร่หนึ่งเนี่ยเกือบ 6,000 บาทขณะที่เวียดนามคุณผู้ชมเห็นตัวเลขเมื่อสักครู่นะคะเวียดนามเขาอยู่ที่ไร่ละ 5,000 บาทค่ะส่วนงบประมาณในการวิจัยและพัฒนาพันธุ์ข้าวของแต่ละประเทศก็พบว่าไทยมีงบประมาณในการวิจัยและพัฒนาน้อยเมื่อเทียบกับหลายประเทศโดยไทยอยู่ที่200ล้านบาทต่อปีแล้วเวียดนามค่ะอยู่ที่ 3,000 ล้านบาทต่อปีนี่ก็ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมการพัฒนาพันธุ์ข้าวของไทยยังถูกมองว่าเป็นการพัฒนาที่ช้านะคะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยชาวนาก็จะได้รู้จักข้าวพันธุ์ใหม่ๆก็คือข้าวเจ้าหอมรังสิตแล้วก็
ครับ ครับ
อืม
ข้าวหอมวารินที่ตอนนี้อยู่ระหว่างการพัฒนาแล้วก็อีกไม่นานเชื่อว่าถ้าเกษตรกรท่านไหนสนใจเนี่ยสามารถนำไปปลูกได้ด้วยนะคะ
ครับเพราะว่าเมื่อก่อนเรากินข้าวเนี่ยหุงออกมาโอ้โฮหอมโชยมาเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้พอหุงแล้วเนี่ยหลายคนบอกไม่ค่อยจะได้กลิ่นแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับก็อาจจะสะท้อนถึงคุณภาพข้าวที่แตกต่างจากในอดีตด้วยหรือไม่นะครับ